อันนี้ตอกบัตรเหรอ
เฮ้ยอันนี้คือรู้รหัสเหรอ
อันนี้นี่กดเป็น
โทษนะนี่มึงรู้รหัสเหรอ
ไม่แค่ลองกดดู
สวัสดีครับผม รุดดี้ ยินดีได้รู้จักครับ
เราต้องไปหารหัสหรือเปล่าหรือมั่วๆเหรอนี่ป้ายอะไรวะ
เขาบอกว่าเช็คอะไรอะ
มันบอกให้เช็ค
Everyone ID don't trust them
ไอเช็คบัตรพวกมึงยังไงวะไหนดูบัตรมึงดิ กดอะไรโชว์กดอะไรโชว์
C C
ดูไอ้เต้
ทำไมวะมันบอกว่าอะไรวะ
กูจำก่อนดิ มาหงายบัตรดู โตอะไรเต้ยมึงอะไรนะของมึง2เลยนะ58นารูโตะไอ้ไทม์ไกด์ใช่ไหมไป
โอ้โหกินไม่แบ่งเลยวะ
เฮียกูแน่หน้าอกจริงๆนะเนี่ย
อันนี้คือรถ เฮ้ย เหี้ยเหยียบน้ำมีเสียงด้วยวะ
เฮ้ยไฟกดอะไรไฟ
เฮ้ยมึงเอาไฟฉายมาจากไหนวะ
กูหยิบมาไง
เฮ้ยถ้าใครไปคนเดียวอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะรถอะไรเอ่ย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  รถบัสรถเก๋ง
เฮ้ยมัน
จักรยานมอไซค์
คนไม่รู้เรื่องออกมาดีกว่าให้คนฉลาดเขาอ่านดีกว่า
อ่านมึงไม่มีแม้กระทั่งตัวอักษร
แล้วมันทำไมวะ
เฮ้ยใครตามไม่บอดสีมาดูดิ
ไม่เห็นมีป้ายทะเบียน
ไม่มันสี
แล้วคือมันให้ทำอะไรวะ
ที่กดมันมีมันเป็นสีไม่ใช่เหรอที่กดรหัสอะ
อันที่หนึ่งมันคือ รถสีรถอันไหนอันคือรถสีแดง แดง แดงแดง อันที่สอง
เราไม่เดินไปต่อ
ใครมัน ไม่ใครมันทำงานทำอะไรเสียงดังจังวะ
ได้ไหม
มา
ได้
ใครกดวะมึงเก่งมาก
ใครกดวะ ชั้นใหม่แล้ว You almond water is restore your sanity
แปลว่า
อ่านไวจัง มันคือให้กินตอนเราเครียด
ตอนนี้กูเริ่มเครียดละ
ถ้ามึงเริ่มแบบ แน่นหน้าอกอ่ะแดกเลย
เอาละไอสัตว์มีคนหายไปคนนึง
เก็บไปดิไฟฉายอ่ะ เก็บไป
เฮ้ยคือเราต้องเช็คบัตรกันหรือยังวะหรือว่ายัง
เฮ้ย กูเจอตัวปลอมข้างหน้ามึงเห็นไหมมึงเห็นไหมมาดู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 
ตัวปลอมข้างหน้า
มานี่มานี่มานี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
ไหนตัวปลอมวะ
ไม่แล้วพี่จะไปหามันเหรอ
เออนี่ไงมาเช็คบัตรก่อนมาเช็คบัตรก่อน
เดินชนกำแพงกันวะน่ะ
มานี่
มันเลยมาละ มึงวิ่งไปไหนเลยสัตว์
มา
ไอ้เหี้ยนี่ผู้นำเหี้ยแน่
ไม่ใช่ไอ้ทามหายไปไหน
เอ้า เอ้า
ไอ้ทาม มึงเปิดบัตรดิ ไกด์หายไป มาแล้วมึงใจเย็นนะมึงตรวจบัตรมาก่อนนะมึงตรวจบัตรมาก่อน
เฮ้ยมันวิ่งมา เฮ้ยมันวิ่งมา
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยทามเอาโดนไปแล้วเดี๋ยวมึงแป๊บนึง อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันกลับมา
กูไม่ออก ออกไปแล้วกูจะเอาอะไรแดก
แม่
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยทามมันหายไปไหนวะ โดนจับวะ พูดทีนี้ไม่แก้เหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ย โยกปิดประตูไอ้สัตว์
Excuse me. Hello.
ไอ้โยกมอบแล้วกูว่า
เดี๋ยวไปเหลือสาม
ไอ้สัตว์ขวย
ไอ้ทามไปไหนเนี่ยไอ้ทามมันหนีไปแล้วเมื่อกี้
refund ไหมกูยังคืนตังค์ทันนะเว้ย
กูอยากตายคนแรกไอ้เหี้ยกูอยู่คนเดียวแล้วกูหัวใจจะวาย
ไอ้เนี่ยมึงเป็นไรมึงนั่งก้มดินอ่ะมึงนั่งเอาหน้าจุ่มดินทำไมวะโย
ตามกูมานี่ตามกูมานี่มาเอาของ
คือใครวิ่งใคร
ไม้ดิสเลยเหรอ
คือใครพุ่งมาไวๆแล้วบอกให้หยุดแล้วไม่หยุดคือเอาอะไร แล้วเปิดไฟใส่
มึงออกก่อนนี้อีกตัวนึงไปไหนนี่
มัน
อีกตัวนึงอยู่ไหน
กูเจอแล้ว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 มันอยู่ที่เดิมมันอยู่ที่เดิม
ไม่ใช่ไอ้โยอยู่ไหน มึงฟังมึงต้องแยกกันไปทำภารกิจ3 คนแล้วมันต้องมีคนจุกผีหรือจะหนีไปด้วยกันมันไม่มีที่แอบนะเว้ยด่านเนี้ย
ไม่ก็ต้องมีคนจุกผีหนึ่งคนไง
มึงเจอแล้วนี่มึงเจอแล้ว
มา เข้าประตูเข้าประตูเข้าประตู เข้ามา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 ปิดประตู
เฮ้ย
ไอ้มึงตายไหม มึงใครเนี่ย
ไอ้โอ๊ต
เฮ้ย
Hey.
กูเห็นแล้ว
โอ้ย
Excuse me?
เฮ้ยกุญแจแล้ว
เฮ้ยกุญแจ เฮ้ย โอ้ย
มึงไม่ต้องออกไปเดี๋ยวกูเอง ปิดประตูเลยกูออกกูเข้าประตูเลยโอเคไหม
เฮ้ย โอเค
อย่าซ้อนหลังกู
เอา ไม่ซ้อนประตูหนีบ
Surprise, motherfucker.
อุ้ยโอ้โหแย่แม่ มันขังผีไว้ข้างในได้สัตว์แต่ว่า กูโดน เหี้ย ใครจะไปรู้กูจะไปเช็คเพื่อนเฮ้ยกูมีสูตรแล้วมึงสามารถขังผีไว้ข้างในได้เว้ยโดยที่ยอมสละคนหนึ่ง
กูโหวตให้เป็นมึงแล้วกันคนที่ต้องสละ ไม่มึงน่าจะเก่งสุดแล้ว
เดินไปเดินไปเดินไป
มึงไอ้เหี้ยปิดประตูไอ้สัส
เดินสิ
แล้วผีแม่งบังกูไอ้เหี้ยแม่ง
ไม่ ไอโย
กูออกไม่ได้ไอ้สัส
ไอโย
เฮ้ยมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
เหี้ยเหนื่อยกับผีเอ้ยมาแล้วมันมาแล้วมาแล้วมา
เฮ้ยอย่าบังประตู
แกเปลี่ยนที่
ไม่แล้วเราจะออกยังไงแล้วไอ้เหี้ยมันเฝ้าเราเปล่าอย่างเงี้ย
เปิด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 
เดี๋ยวกูแดกเลมอนเสร็จแล้วเดี๋ยวกูซัดมาเลย ฟังคำกูไว้
ไม่เราเอาไฟฉายส่องตามันได้เปล่า เฮ้ยมึงใครนี่
มึงหลอนนี่ไอ้นี่สัตว์ ไอ้ไฟฉาย
เอา
ไอ้เหี้ย
เหลือง
แล้วมึงไม่ปิดประตูเลยควาย
มันอยู่ข้างหน้าไม่ใช่หรือ เอาไง
เอาไงกู
ฟังกูนะ
ออกไปดิเฮ้ย
พร้อมไหมนะ
เอาไฟฉายแม่กูเดี๋ยวกูไปทำเองแล้วมึงรอในนี้เดี๋ยวกูเรียก เจ็บแม่ถ้ากลัวมากก็ไม่ต้องไป
ไอ้เหี้ย
โอเคแล้วถ้าเกิด2 นาทีมึงไม่กลับมาคือ
มึงก็จัดการกันเองเลย
กูคิดได้เลยว่ามึงโดนแดกโอเค
โอเค
ไม่เราเอาไฟฉายส่องตามันได้เชื่อดิไปด้วยกันดิ
ลองแล้วกูลองแล้วไม่ได้กูลองแล้วไม่ได้อย่าไปทางนั้นนะมันอยู่ตรงนั้นเอามานี่มานี่มา
เออเอาไป
เฮ้ยมันวิ่งมามันวิ่งมามาปิดประตูดิ
กูนี่
มึงไปดิ
มันวิ่งมาดิ
Hello?
กินเซฟ กินเซฟไม่ได้
ใครตายวะ
มึงว่าไปฉายส่องผีหรือผีมันแดก
ฟังกูนะผีมีสองตัวกูเห็นกับตา
เฮ้ยเก็บน้ำดิเก็บน้ำดิใครความจำแบบหัวจะระเบิดแล้วอะ
มึงเจอกุญแจยัง กูได้กุญแจแล้วกูได้กุญแจแล้ว
ไอ้เหี้ยมาแล้ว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 
ปิดดิ แล้วลากมันมาทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ย ก็มึงเล่นนะมึงเปิดปิดประตูกูเกือบตายไอ้เหี้ย
อุ้ยนี่เอากุญแจยัดรูดิเอากุญแจยัดรูดิ แล้วไงต่อวะ
รู้เดี๋ยวมันพังประตู
ต้องมีอีกดอกต้องมีอีกดอกต้องมีอีกดอก
ไอ้บิดแล้วบิด
ต้องมีอีกดอกต้องมีอีกดอก
หาจากไหนเรา มันอยู่หน้าปากซอยเรานี่เราทำไง
มันมีหลายรูมากเลยอ่ะ
แป๊บ
เราหาสามดอกอยู่ทั้งนั้น
ไม่มันต้องแทงหลายๆรูหรือเปล่าพี่
ต้องหาอีกดอกหนึ่งต้องหาอีกดอกหนึ่ง
มันมีหลายรูนะพี่ต้องแทงหลายรูเปล่า
มันมีสามมันมีสามเนี่ยขาดอีกรูเดียวมึงอย่าไปบิดกุญแจเล่นดิไอ้เหี้ยงู
ไม่แล้วใครจะกินน้ำไหม
มันมีสี่ไม่ใช่หรือสี่ไม่ใช่หรือ
ไหนอีกดอกนึงอยู่ไหนอีกมุมนึงอ่ะ เนี่ยตรงนี้แหละคือ
นี่ไง
เนี่ย
ไหนโอ้อีกสองดอกเหรอวะ เจ็ดแม่มันเฝ้าเลยวะเปิดไปคือเจอเลย
มันวิ่งมาแล้ว
โอ้โห
ออกไป
อย่า
ออกไป
ไม่กูว่าเราต้องมีคนหนึ่งสองเบยว่ะเราต้องจับสลับ
กูให้ไม่เดี๋ยวกูฉีกไปห้องขวาทันแต่มึงอ่ะ ถ้ากูฉีกออกมึงต้องไปหากุญแจต่อว่าห้องนี้เดี๋ยวกูเฝ้าเพราะว่าห้องขวามันสามารถดูได้ว่ามึงกลับมาไหมใครจะเป็นคนวิ่งไปห้องขวามึงไม่ต้องทำอะไรแล้วมึงแค่ล่อผีไปห้องขวาแต่ว่าหลังจากนั้นไอ้สามคนที่เหลือต้องไปหากุญแจ
นั้นต้องมีการโอเคนั้นต้องมีการจับไม้สั้นไม้ยาวโอเคใครยืนคนนั้นไป
เอา มึง กูเห็นมึง
ไอ้เต้ยไอ้เต้ย
อย่าไม่ไอตัวนี้ช้าสุดไอตัวนี้ช้าสุด
ไอโย ไอโยไอโยไอโย
ไอตัวนี้ช้าสุด
ไอ้
ช้าสุด
กูเห็นไอตัวนี้ช้าสุด
ปุ่มนั่งพ่อมึง
ไอโย
มึงไอ้นี่คือใครไอ้นี่คือใครตัวนี้คือใคร
มึงไปไอโยไอโยไง
มึงฟังกูนะมึงเปิดประตูถ้าไม่ทันปิดประตูก่อนแต่ถ้าทันมึงโฉบไปเลยแล้วมึงต้องยั่วผีไปห้องนู้นด้วยไอโยไป
มึงช้าสุด
วิโอ้เย็ดแม่ใจไม่ถึงอีกไอสัตว์
เดี๋ยวก่อน
ให้มันเปิดเองดิเปิดให้มัน
เอาอีกทีนึง มึงจะไปไหม เฮ้ยออกได้ออกได้
มันไม่ตามอ่ะ
เฮ้ยมาอุ้ยเฮ้ยอย่าซ้อนอย่าซ้อน
เฮ้ยมันตาม
ไปแล้วมันไปแล้ว
เฮ้ยมันโอ้ไม่ได้ว่ะแป๊บนึง อย่าซ้อนหลังอย่าซ้อนหลัง <laughs> โยเปิดประตูไม่ได้แป๊บนึง
มันตามกูอยู่เนี่ย
กูรู้กูเห็นกูเห็น
ไอโยไอโยไอโยโดนแดกหรือยัง
ไม่ได้ แป๊บนึงแป๊บนึงมันปิดมันอยู่หน้าประตูนึงละ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
ไอโยมึงยังอยู่ไหม
ไปยัง
เอ้ย
ไอโย โอเคโอเคปลอดภัยไหม ไปหากุญแจ
กูได้อีกดอกแล้วขาดดอกสุดท้ายขาดดอกสุดท้ายเมื่อกี้กุญแจอยู่นี้เฮียตาจะบอดใครมาก้มอยู่นี่ไม่ยอมเห็น
มาแล้วมาแล้วมันมา
ฮัลโหลได้ยินไหมไม่มี
ได้ยินได้ยินไม่มีรอก่อนไม่มีรอก่อน <laughs> เยี่ยโอกแตกไปอยู่ห้องนู้นคนเดียว ผีอยู่ไหนมองเห็นไหม
เออมีผีในห้องมีผีในห้องกู
มึงอยู่ไหนเนี่ยเต้ย
มึงได้กุญแจยัง
มีผีอยู่นะห้องมึงกุญแจหน้าอยู่ห้องฝั่งผี
อยู่ในห้องนั่นแหละ
กลับมาปรึกษากันมาปรึกษากัน
มันอยู่ซ้ายมันอยู่ตรงนู้นเลยอยู่นู้นเลย
โอ้โห
ปิด
ไอ้
เฮ้ย ไอ้เหี้ยถ้าปิดไม่ทันนะมึง
มึงฟังนะกุญแจขาดอีกแค่ดอกเดียวมันอยู่หลังผีนั่นแน่ซึ่งกูหามันแล้วไม่เจอ
ไม่มันมีแผนนะเว้ยกูมีแผน แผนแรกก็คือเราล่ออีกแผนหนึ่งก็คือมึงเอาผีไปคนละตัวอีกสองคนก็ไปหาจบ
ไม่ได้ดิ
เอาผีอยู่กับมึงเลยในห้องอ่ะ
ไม่ได้ต้องห้ามตายต้องใช้แผนล่อเดี๋ยวกูล่อผีเองมึงไปหาไหมมึงใจถึงไหมมึงใจถึงวิ่งไปหาไหม ถ้าแค่ล่อผีอะมึงวิ่งล่อผีแล้วมึงวิ่ง
ใครจะถึง
ไปประตูนู้นเลยเว้ยมึงวิ่งไปให้ถึงประตูนู้นแล้วมึงเดินยั่วผีคนหนึ่ง เอาผีกลับไปทางซ้าย
เต้ยนับเลยใครจะถึงอ่ะ
ใครใจถึงต้องวิ่งไปเอากุญแจด้านหลังกับอีกคนนึงใจถึงวิ่งไปเอาผี
ใครจะไปหาผียืนครึ่ง
เวงเดี๋ยวกูล่อผีให้ได้แต่มึงต้องไปทำภารกิจให้จบนะไม่งั้นกูจะโดนขังตายตรงนั้นแล้วกูต้องกลับมาห้องนี้
เราก็แบ่ง2-2นี่เราไป
ได้
คนเดียวเราตายนะ
ไม่มีปัญหา
ไม่ผีมันต้องล่อสองตัวมันต้องล่อสองตัวมันต้องล่อสองตัวตัวเดียวไม่พอ
โอเคเดี๋ยวกูไปหากุญแจ แล้วสองตัวกี่คนคนละตัวหรือ
คนละตัวเลยก็ห้องซ้ายกับห้องขวาหรือห้องกลางวิ่งออกไปเลยอะ
คน ไปเต้ยดี้ไปล่อผี
กูไม่รู้แผนนี้ work ไหมนะ
เออกูล่อผีมา
แป๊บต้องทีละคนมึงอย่าหนุน
ไม่แต่พี่รู้
เฮ้ยเดี๋ยวกูล่อให้อีกตัวนึง ไม่ได้ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย โอ้ย มีคนตายแล้วคนหนึ่ง
ใครตาย ไอ้เต้ยโหลเต้ยมาละ
ไม
เต้ยตายแล้วเหรอ
จะออกห้องเปล่าผมจะ
กูมีคีย์
แกแล้ว
เอาไงไอ้เต้ยมือกุญแจ ห้องผี
อ๋อไอเต้ยวิ่งถึงห้องผีแล้ว
เต้ยบอกอยู่ห้องผี เอาไง เปิดประตู
ยุเดี๋ยวกูยั่วเองไอเต้ยมันต้องไปพักห้องมึง ไอโย่ฟังกูไอเต้ยมันต้องไปพักห้องมึงก่อนห้องมึงใกล้กว่า
เต้ยวิ่งมาเต้ยเร็ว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 
ไอ้ตาไอโยมาโยมาโยมา
อุ้ย
เฮ้ยมาไม่ได้
เหี้ยเย็ดแม่ไอ้สัตว์
ฮัลโหลโยงอยู่ไหม
ไอ้กูเปิดกุญแจเลยไหม
ไปเลยไปเลยไปก่อนไปก่อนไปก่อน
เฮ้ยรอด้วยรอด้วยรอด้วย
ไปนั่นแหละไอ้เหี้ยโง่นะไอ้สัตว์
ไม่เปิดประตูดูหน่อยเปิดประตูดูหน่อยว่าไปยัง
ยังอยู่ตรงกลางอยู่แต่มันหันหลังอยู่โย โยมาได้โยมาโยมา
ไอโยมาโยมา
มาแล้ว
เอาเว้ย ใส่ใส่ใส่ ไข่ไก่
มันต้องกดออนทุกดอกป่ะหรือว่าไงวะ
ทุกดอกพร้อมกันประจำกุญแจประจำกุญแจประจำกุญแจ3
โอเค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 
ประจำแล้ว
รอให้มันขึ้นตรงก่อนมึงทำให้มันขึ้นตรงก่อนนะ3 2 1กด
อ่า
ไป
เช็ดโด
เหี้ย
ไม่ไหวแล้วอ่ะพอเถอะ
เมื่อกี้หน้ากูเกือบมืดดีนะกูถือน้ำไม่สั่นจะเป็นลมแล้วเมื่อกี้
ทำไมทำไมทำไม
ไม่รู้ตัวละครมันจะเป็นลมไม่ทันดีนะกูถือน้ำอยู่กระป๋องหนึ่ง